เอาใหม่เอาใหม่อีกที
ตอนผมผมอายุหกขวบน้องผมอายุเป็นครึ่งหนึ่งของผม ตอนถ้าผมตอนเนี้ยอายุเจ็ดสิบน้องจะอายุเท่าไหร่
สามสิบห้าครึ่งหนึ่งของเจ็ดสิบก็คือสามสิบห้า เอาใหม่เอาใหม่อีกที
ตอนผมอายุหกขวบ
อ่ะอันนี้หกขวบ
น้องอายุเป็นครึ่งหนึ่งของผม
เออ
ถ้าตอนนี้ผมอายุเจ็ดสิบน้องจะอายุเท่าไหร่
ก็หกขวบไง
น้องจะอายุเท่าไหร่แล้วผมอายุเจ็ดสิบตอนนี้
อายุเป็นครึ่งหนึ่ง
อายุเป็นครึ่งหนึ่งของเจ็ดสิบ ทำไมต้องถามตัวเลขวะโง่อยู่ ยอมยอม เอ้ยไม่อยากไม่อยากฟังเฉลย
อ่ะตอนผมหกขวบน้องอายุเป็นครึ่งหนึ่งของผมคือเท่าไหร่
สามขวบ
แล้วมันห่างกับผมกี่ปี
สามปี
แล้วตอนผมอายุเจ็ดสิบ
ก็ห่างกับคุณแค่สามปีก็ต้องหกสิบแปดเอ้ยหกสิบสิบแปด
เอ้ย แล้วสามสิบห้า